สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ครับผมมาแชร์เทคนิคในการ Copy ไฟล์ต่างๆที่มีอยู่บน Timeline ของเรานะครับแล้วก็สามารถเอาไปวางตรงจุดที่เราต้องการจะวางบน Timeline ได้เลยนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนเวลาปกติเรา Copy ไฟล์ที่มีอยู่บน Timeline ของเราเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเลือกไฟล์แล้วก็แตะเครื่องหมายบวกตรงนี้เพื่อเป็นการ Copy ถูกไหมครับถ้าเรา Copy แบบนี้มันก็จะซ้อนเลเยอร์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราต้องการ ตัวไฟล์ที่ Copy เนี่ยไปวางตรงจุดที่เราต้องการบน Timeline เนี่ยเราก็จะต้องมาลากไฟล์แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปวางตรงจุดที่เราต้องการจะวางนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา แชร์เทคนิคในการที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งลากไฟล์ที่เรา Copy ขึ้นมาเนี่ยไปวางตรงจุดที่เราต้องการนะครับส่วนวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปสอนคลิปนี้กันเลยครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับมาดูตัวอย่างกันเลยอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์งานที่ผมตัดต่อเสร็จไปแล้วนะครับเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูกันในคลิปนี้นะครับ วิธีการนะครับที่ผมนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับก็คือว่า โดยปกติเนี่ยเวลาที่เรา Copy ไฟล์ต่างๆที่อยู่บนเลเยอร์ของเรานะครับเราก็จะใช้วิธีการ จิ้มเลือกที่ตัวไฟล์ที่เราจะ Copy ถูกไหมครับ แล้วก็แตะที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ ตัวไฟล์ที่ Copy เนี่ยมันก็จะซ้อนแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจน เลเยอร์มันเต็มไม่มีให้ซ้อนแล้วนะครับมันก็จะขยับมาเรียงต่อด้านข้างแบบนี้ อันนี้พอนึกภาพออกใช่ไหมครับในกรณีที่ เรา Copy แบบปกติเลยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่ใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์ร่วมกับตัวแอป lumafusion นะครับเวลาที่เรา Copy เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการแตะปุ่ม Command กับปุ่ม D Lock ใช่ไหมครับเป็นการ Copy Layer เหมือนกันนะครับวิธีเดียวกันเลย ทีนี้ในส่วนของเทคนิคที่ผมจะมาแชร์ให้กับทุกๆคนนะครับก็คือสมมติว่าผมต้องการจะ Copy ตัวไฟล์นี้นะครับที่เป็นไฟล์อันนี้จะเป็นไฟล์ lower third นะครับถ้าสังเกตดูดีๆอันนี้จะเป็นไฟล์ lower third นะครับคือตัวนี้ นี่ไฟล์ตัวนี้นะครับผมต้องการจะ copy ไฟล์ lower third โดยปกติเนี่ยเวลาผมตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมานั่งไล่วาง lower third ที่มีอยู่บน Timeline นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับปกติถ้าเราจะ copy ตัวไฟล์ lower third เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการแตะปุ่มบวกแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะมาเรียงต่อแบบนี้แล้วเราก็จะขยับไปวางตรงจุดที่เราต้องการจะวาง กลับมาดูวิธีของผมนะครับวิธีการที่ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆก็คือว่า จิ้มเลือกที่ตัวไฟล์ที่เราต้องการจะ Copy นะครับจากนั้นก็ มาที่คลิปบอร์ดด้านล่างตรงนี้แล้วก็เลือก Copy ครับ เท่านี้ครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนเส้น Playhead บน Timeline ของเราเนี่ยไปตรงจุดที่เราต้องการจะนำไฟล์ที่เรา Copy มาเนี่ยเอาไปวางนะครับ สมมติว่าผมจะวางตรงตำแหน่งนี้ ก็ให้มาที่เครื่องหมายคลิปบอร์ดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลือก Paste เท่านี้เองครับ ตัวไฟล์ที่ผม Copy มาเมื่อสักครู่นี้ ก็จะมาวางตรงจุดที่เราต้องการได้เลย สมมุติว่าจะวางต่อไปทำไงครับ ไฟล์เดิมเลยก็ แตะที่คลิปบอร์ดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลือก Paste ทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ในกรณีที่ เรานำไฟล์เดียวกันเนี้ยไปวางตามจุดต่างๆ บน Timeline ของเรานะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ปรับใช้กับตัวคลิปวิดีโอของตัวเองได้นะครับ ในวิธีนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์ในกรณีที่ว่าเรา Copy ไฟล์ที่เป็นพวกไฟล์เทมเพลตต่างๆ อย่างตัวผมเนี่ยนะครับผมใช้เทมเพลตตัว Lower Third อย่างเงี้ย เราจะไปวางตามจุดต่างๆ เพราะว่ามันวางซ้ำกันได้ถูกไหมครับในคลิปของเราเนี่ยผมก็จะใช้วิธีนี้เลย แตะเลือกที่ตัวไฟล์แล้วก็ไปที่ Copy นะครับแล้วก็เลื่อนเส้น Playhead ไปตรงจุดที่เราต้องการจะวาง แล้วก็เลือกคลิปบอร์ดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลือก Paste นะครับแต่วิธีนี้นะครับก็จะหมายเหตุไว้เพื่อนๆนิดนึงนะครับ ไฟล์ที่เรามาวางเนี่ยมันจะวางอยู่ในแนวเดียวกัน หรือเลเยอร์เดียวกันเลยนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือแตะคลิปบอร์ดแล้วก็เลือก Paste ไฟล์ที่เราวางเนี่ยก็จะอยู่ในเอาใหม่นะครับ เนี่ยครับตัวไฟล์ที่เราจะวางนะครับ จะอยู่ในเลเยอร์เดียวกันเลย แบบนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ดู ดีๆนะครับบางครั้งเนี่ยเราไป Copy ไฟล์ที่อยู่เลเยอร์หลักแบบนี้ แล้วเราอยากจะให้ขึ้นมาวางด้านบนแบบนี้ อันนี้จะทำไม่ได้ ก็ต้องใช้วิธีแบบเดิมก็คือ แตะเครื่องหมายบวกเพื่อ Copy นะครับไฟล์ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมาซ้อนไว้ที่เลเยอร์ด้านบนที่เป็นเลเยอร์ว่างนะครับ ถ้าไม่มีเลเยอร์ว่างๆให้ขึ้นไปวางเนี่ย ตัวไฟล์เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ ตำแหน่งอื่นนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้นะครับ สมมติว่า ผมเลเยอร์ของผมเนี่ยเต็มแล้ว แล้วผมต้องการจะ Copy ไฟล์เนี้ย แตะเครื่องหมายบวกนะครับ มันจะมาอยู่ด้านข้าง เราก็จะใช้วิธีการ ลากไปวางตรงจุดที่เราต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็มีมาฝากสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปนี้สำหรับวิธีการ Copy ไฟล์แล้วก็นำไฟล์ไปวางตามจุดต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆ คนเลยนะครับ ที่เข้ามาดูในคลิปนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่อง 853 Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วย ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ